สวัสดีครับผมเชฟบุ๊คบุญสมิธนะครับกับรายการ Tops Book อร่อยปักหมุดครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามหาวัตถุดิบตามที่ต่างๆ และนำมาสรรสร้างเป็นเมนูง่ายๆที่คุณตามได้อย่างแน่นอน แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ไหนเห็นแล้วนะครับผม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมที่นี่จะมีวัตถุดิบอะไรน่าสนใจก่อนที่จะไปเจอกับวัตถุดิบเด็ดๆกัน ช่วยกดติดตามกด Subscribe กับรายการ Tops Book อร่อยปักหมุดทางช่องเซ็นทรัล Food TV ด้วยนะครับผม เตรียมพร้อมแบบนี้นะครับเพราะว่ามาภาคใต้ทั้งทีนะครับเขาบอกแล้วว่าที่นี่นะครับฝน 8 แดด 4 ก็ต้องเตรียมลุยกันหน่อยจะไปหาสุดยอดวัตถุดิบด้วยครับวันนี้มาพร้อมกับบูธคู่เก่งแล้วเดี๋ยวไปลุยสวนเพื่อตามหาวัตถุดิบกันครับคุณผู้ชม และตอนนี้นะครับผมก็มาบุกที่สวนผักของคุณลุงประเสริฐครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณลุงประเสริฐนี้ต้องบอกว่าปลูกแต่ผักออร์แกนิกอย่างเดียว
ครับครับ
ครับแล้วปลูกแล้วไปขายที่ไหนครับ
ค่ายตลาดจริงใจเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชครับ
นี่เป็นไงคุณผู้ชมสำเนียงแบบนี้แท้ๆเลยนี่คนใต้แท้ๆต้องบอกว่ามันอยู่ในสภาพแบบธรรมชาติที่ต้องเรียกว่าทางนครศรีเนี่ยก็มีความร้อนชื้น
ครับ ครับ
แล้วมันเลยทำให้ได้ผักที่คุณภาพดีถูกไหมครับมานี่คุณผู้ชมที่อยู่ข้างหลังผมนี่ผักอะไรครับคุณลุง
ครับครับ ผักกาดขาวครับ
ผักกาดขาว
ครับ
บางคนอาจจะไปนึกถึงผักกาดขาวที่เป็นหัวอันนี้เขาเรียกผักกาดขาวใหญ่
ครับ
นะครับจะมีคำว่าใหญ่เข้าไปแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็น
ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ครับ
ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นี่ครับผมพอมาส่งให้จริงใจมาร์เก็ตแล้วเป็นยังไงครับ
มันก็ดีว่าผมมันได้ทุกวันครับ
ได้ทุกวันเลยนะ
ครับมาตรงทุกวันครับ
สิ่งที่ผมอยากให้เห็นคือ คุณลุงใช้พื้นที่น้อยมาก
ครับ
ถ้าเทียบกับการที่จะไปทำสวนยางหรืออะไรก็ตามแต่สามารถผลิตผักเพื่อส่งให้กับจริงใจมาร์เก็ตหรือสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
ครับ
การที่จะไปขายในเซ็นทรัล Food ฮอลล์ของเราเนี่ยหรือว่าจริงใจมาร์เก็ตเนี่ยเขาต้องมีมาตรฐาน เขามาตรวจสอบอะไรคุณลุงบ้างครับ
เขาตรวจสอบทุกอาทิตย์กับความปลอดภัยมาตรฐานท่านพิษนี่จะ ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ก็คือไม่ได้ว่ามาตรวจครั้งเดียวผ่านแล้วก็ปล่อย
ไม่ครับทุกอาทิตย์
ทุกครั้งที่ส่งผ่านเข้าไปที่ตรวจตลอดเลย
ครับครับ ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่คือมาตรฐาน
อ้างก็ตรวจทุกอาทิตย์ครับนโยบายของอ้างเซ็นทรัลนั่นคือเขาอยากช่วย ชุมชนแต่เขาพยายามดึงชุมชนซึ่งก็ พยายามเจ้าหน้าที่ภายในการค่ายของเซ็นทรัลนะการที่อำเภอติดต่อ มาให้กับ จริงใจของเซ็นทรัลครับ
อ๋อก็คือทางเซ็นทรัลเนี่ยเขามีนโยบายอยากจะช่วยเหลือชุมชน
ครับ
ก็เลยติดต่อทางภาครัฐมา
ครับ
สุดท้ายก็มาถึงคุณลุง
ครับ
คุณลุงก็เลยเข้าร่วมโครงการนั้น
ครับ
แสดงว่าช่วงนั้นคือเราพยายามพัฒนาคุณภาพให้ได้อยู่
ครับครับ
แสดงว่าถ้าคุณภาพไม่ถึงนี่ไม่ผ่าน
ครับ
นี่เลยคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆนะนี่คือพื้นที่เล็กๆนะครับที่ลานสกานครศรีธรรมราชแต่สามารถผลิตผักปลอดสารคุณภาพได้แล้วคุณดู คุณดูด้วยตาตัวเองคือผมไม่รู้จะบรรยายอะไรนี่คือผักที่มันสวยจริงๆ สวยแบบธรรมชาติจริงๆนะครับจะให้อร่อยเนี่ยผักกาดขาวต้องเก็บช่วงกี่โมงคุณลุง
ต้องเก็บช่วงหัวยาวเลยครับ
เช้าๆเลยนะ
ครับต้องเช้าเลยเก็บได้ครับ
ถ้าร้อนจัดมันจะไม่อร่อยใช่ไหมมันจะขม
ครับ มันเหี่ยว คุณภาพมันจะไม่ดีครับ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมไม่ได้พิถีพิถันแค่การปลูกการเก็บรักษาการตัดการดูแลก็สำคัญอะทีนี้ผมอยากได้ไปผัดตอนนี้ผมขอสักหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้เลยครับ
เราต้องเลือกต้นไหนคุณลุง นี่เลยมาแบบนี้เลยปกติผักกาดขาวใหญ่แบบนี้คุณลุงเอาไปทำอะไรรับประทานครับ
ไปส่วนมากก็กินสดหรือก็ทำแกงจืดแกงร้อน
กินสดกับแกงจืดแล้วก็แน่นอนเป็นผักปลอดสารกินได้เลยสบายใจแน่นอน
ครับ ครับกินได้เลยครับอันนี้
โอเคครับ ละได้ผักมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเอามาทำเมนูอะไรรับประกันว่าง่ายแล้วคุณทำตามได้แน่นอนแต่ออกมาเนี่ยเหมือนไปกินที่ภัตตาคารเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ได้ผักกาดขาวใหญ่แบบสดๆของคุณลุงประเสริฐมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำเป็นแบบสไตล์อาหารจีนเขาบอกว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชุมชนที่แบบเป็นสามวัฒนธรรมก็จะมีทั้งไทยแล้วก็มีมุสลิมด้วยใช่ไหม
ครับ
คุณลุงแล้วก็จะมีคนจีนเยอะด้วย วันนี้จะลองทำแบบสไตล์อาหารจีนดูเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคุณลุงช่วยผมหน่อยนะ
ครับ
ปกติยังไม่เคยเอามาผัดกินใช่ไหม
ได้เลยครับ ยังครับ
เดี๋ยวมาลองกันอันดับแรกผมจะเตรียมตัวนี้ก่อนกระเทียมนี่ กระเทียมสดๆเลยของ My Choice เรานี่ของดีๆ สวยๆเลยนะลุงดูสิเขาคัดมาให้นะ ไม่ต้องมานั่งแบบมานั่งเลือกนะมานั่งเจอแบบเม็ดขึ้นลาอะไรไม่มี สัก 2-3 กีบก็พอแล้วเนาะแบบนี้ มาถึงเดี๋ยวผมก็ทุบเลย ครับ นี่ฮะ มาละ ทุบแล้วเดี๋ยวซอยนิดนึงครับ เอาละวิธีทำเราง่ายมากอันนี้ผักกาดขาวผมก็เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ เตรียมใส่เหมือนกับชามโบหรืออะไรนะคุณผู้ชมวิธีทำแบบนี้เลยนะ เอาทุกอย่างใส่ลงไปในนี้ครับ เอากระเทียมใส่ลงไป นี่แบบนี้ผัดแบบง่ายๆเลยเพราะว่าผักกาดขาวแบบนี้เราไม่ผัดนาน เราผัดแป๊บเดียวแล้วก็หลายๆคนบอกโอ๊ยผัดผักที่บ้านไม่มีเตาไฟแรงทำไม่อร่อยเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไงอะ ทูน่าในน้ำแร่ครับแนะนำให้ใช้ในน้ำแร่มันจะได้ไม่เค็มเกินไป ถ้าไปใช้ในน้ำเกลือเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน แล้วก็ตัวนี้ เอาน้ำใส่ไปด้วยจะได้อร่อยแล้วมีประโยชน์ไม่ต้องไปปรุงอะไรมาก เวลาเราผัดผักเราใส่น้ำอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราเอาน้ำใส่ลงไปเลย ทั้งเนื้อทั้งน้ำเลย เอาสูตรนี้นะครับไปผัดกับผักอื่นก็ได้รับประกันว่าอร่อยเหมือนกันคุณลุงโอ้ยแล้วทูน่าหาง่ายด้วยครับผมหลังจากนั้นเครื่องปรุงปกติผัดผักเราก็มีอะไรน้ำมันหอย ครับใส่น้ำมันหอยลงไปเล็กน้อย แบบนี้ระหว่างนี้ผมติดเตารอแล้วคุณลุงเป็นคนผัดเลยนะ
ครับ
เอาแบบไฟลุกขึ้นต้นไม้เลยนะ <laughs> ต้นไม้ต้นนี้กี่ปีละ
<laughs> 20 กว่าปีแล้วนะครับ
อ่ะถ้าไฟไหม้มันนะ ผมไม่เกี่ยวนะโอเคน้ำมันหอยเล็กน้อย ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยบอกแล้วสไตล์อาหารจีน นะครับเล็กน้อยครับ ผักมันมีความหวานในตัวของมันอยู่แล้วธรรมชาติ ผมก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยคุณผู้ชม ใส่น้ำตาลเล็กน้อยครับเพราะว่าไม่ต้องใส่เยอะคุณผู้ชมแค่ให้มันพอไปตัดรสชาติแต่ว่าตัวผักนั้นเขามีความหวานอยู่แล้วเพราะมันสดแล้วมันก็ใหม่มากนะน้ำผสมกับแป้งมันเราจะทำให้เป็นน้ำเหนียวๆคล้ายๆกับราดหน้าคุณผู้ชม เอาละ ตั้งกระทะเลยครับ เอาแบบให้มันร้อนๆเลยคุณ ร้อนๆเลยนะ เอาร้อนจัดๆเลยนะครับวันนี้เลือกใช้น้ำมันรำข้าวด้วยเพราะว่าทีเดียวอาหารจานนี้ถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพน้ำมันรำข้าวก็ดีต่อสุขภาพอ่ะ เอาละ น้ำมันไม่ต้องเยอะมากครับแบบนี้ แล้วเดี๋ยวรอให้ร้อนจัดๆคุณผู้ชม ผมว่าร้อนได้ที่แล้วลุงพร้อมนะ
ครับ
แน่ใจ
ครับ
ต้นนี้20 ปีนะ
ครับ
<laughs> เอายัง
ครับ
เอาแล้วนะเอาเลยลุงเอาเลย <laughs> หยอกครับคุณผู้ชมไฟบ้านผัดได้หลายๆคนบอกว่าเวลาตามผัดผักต้องมีไฟแบบเหมือนร้านอาหารจำเป็นไหมคุณลุง
ครับไม่จำเป็นครับ
เตาธรรมดาผัดได้เพราะผักเราสดผักเราใหม่ผักเรากรอบ นะครับผมอ่ะผมช่วยคุณลุงมานะครับ เอาละ ไฟแรงๆไปเลยผักพวกนี้ไม่ต้องสุกมากเพราะว่ามันกินสดได้อยู่แล้วใช่ไหมคุณลุงถ้าไฟไม่แรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยกรอบต้องให้แบบกระทะร้อนๆหน่อยคราวนี้ผมเติมน้ำอีกเล็กน้อยครับเมื่อกี้เราปรุงไปแล้วเนาะคราวนี้เราเติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อย ให้ลักษณะเหมือนน้ำราดหน้าคือต้องมีน้ำหน่อยๆเดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักนิดนึงก็ใช้ได้แล้วเนี่ย เอาละตอนนี้ผักสุกหมดแล้วต่อไปเราจะใส่แป้งลงไปเล็กน้อยเอาคุณลุงช่วยผมหน่อยผมใส่แป้งคุณลุงคนนะเราเป็นทีมเวิร์กทีมเวิร์กคุณลุงอ่ะพอคุณลุงไม่พูดกลางคุณลุงเลยไม่ค่อยพูดแต่จริงแล้วผมชอบนะแหล่งใต้น่ารักนะ อ่ะครับผมใส่ไปคุณลุงคนให้ผม ใส่น้ำแป้งมาลงไปไม่เยอะคุณผู้ชมเหนียวน้อยกว่าราดหน้า แค่ให้พอดูเป็นซอสน่ารับประทานเหนียวแล้วเหนียวแล้วเหนียวแล้วนะ สวยๆแล้วได้ซอสเราแล้วโอเค ปิดไฟเลย แค่นี้เสร็จแล้วนะครับผักกาดขาวใหญ่ผัดทูน่าวัตถุดิบหาง่ายมากๆเลยแล้วเดี๋ยวมาดูเทคนิคการจัดให้สวยงามนิดนึงผมบอกแล้ววันนี้ผมจะพาแบบ เหมือนพาไปกินแบบภัตตาคารเลยนะ อย่างนี้เลยเราเน้นเอาผักอย่าเอาน้ำเอาผักกับทูน่ามา อย่าเน้นน้ำใส่ถ้วยไว้ สวยๆอัดแน่นๆเลยเอาน้ำออกไป น้ำไม่เอา แล้วก็วางลงไปตรงกลางจานครับ แบบนี้แล้วผมก็จะเอาน้ำที่เราเหลืออยู่นั่นแหละมาราดลงไปอีกทีนึง ให้ออกมาหน้าตาเหมือน ไปกินแบบภัตตาคารอาหารจีนเลยวันนี้ แต่อยู่ในสวนบ้านคุณลุงประเสริฐ บรรยากาศได้มากๆที่นี่ เสร็จแล้วผมก็จะเหยาะพริกไทยลงไปอีกนิดนึง นะคุณลุงชอบพริกไทยเยอะไหม
ชอบครับกิน
ชอบเยอะๆเลยนะ ปิวหมดเลยนะไม่ได้กินเลยพริกไทย <laughs> ดีไม่เข้าตาอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้ผักกาดขาวผัดทูน่าครับผม เสร็จแล้วง่ายไหมคุณลุง
ให้ครับ
ง่ายมากๆแล้วออกมาดูดีเหมือนไปกินตามภัตตาคารเลยคุณผู้ชมก็ทำเองที่บ้านได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณลุงประเสริฐลองชิมดีกว่าลองชิมก่อนเลยครับลุ้นลุ้นลุ้น
ครับ
ไม่ต้องปรุงอะไรมากผักสดๆใหม่ๆนะ ลองคุณลุงชิมก่อน อ๋อ ไม่พูดไม่จา
อร่อยมากครับ
อร่อยตรงไหนอร่อยตรงไหนคุณลุงอร่อยตรงไหนบอกหน่อย
อร่อยที่ว่าสูตรของ อาหารจีนครับตรงนี้รู้สึกว่าโอ้
อ๋ออร่อยในแบบสไตล์อาหารจีน
อร่อย ครับ
ไม่ได้อร่อยเพราะผักเราเหรอ <laughs> โอเคตามผมชิมบ้างผมชิมบ้างอ่ะไหนลองชิมสักนิดหนึ่ง ผักกรอบมากเลย
กรอบกับผักนี้กรอบกินด้วย
คุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงผมเคี้ยวเลยนะว่ามันกรอบแค่ไหนอ่ะ สุดยอด พอชิมปุ๊บเนี่ยผักคุณลุงเนี่ยกรอบ หวานไม่ขมเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวด้วยเรามีเทคนิคยังไงครับ
อย่าให้ มันมีกลิ่นได้แบบนี้ก็คือปลูก พอว่ารอเก็บครับคือทิ้งจำพวกน้ำจำพวกท่านที่มีไปไอ้น้ำปุ๋ยได้คือทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์นะครับ เลยให้เดินน้ำเปล่าไว้ตลอด
อ๋อ
คือมันจะไม่มีกลิ่นอะไรทั้งหมดครับ
คือต้องให้มันปลอดสารเลย
กับให้มันปลอดสารเลยครับ
แล้วมันจะสดมันจะอร่อยของมันอ๋อ
กับ มันจะกรอบเองของมันโดยธรรมชาติ
มันจะกรอบโดยธรรมชาติเลยก็คือให้ธรรมชาติเนี่ยแหละปรุงรสชาติให้มัน
กับ กับ
เลยออกมาเป็นผักสดออร์แกนิกแบบธรรมชาติแบบนี้จากสวนคุณลุงประเสริฐครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากทำเมนูง่ายๆแบบผมในวันนี้นะครับแล้วก็อยากได้ผักสดๆเนี่ยที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมต้องกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับช่องเซ็นทรัล Food TV แล้วก็รายการ Top Book อร่อยปักหมุดด้วยครับ คุณลุงประเสริฐคุณลุงส่งขายที่ไหนบ้างนะ
ตลาดจริงใจเซ็นทรัลครับ
โอเคคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าที่ตลาดจริงใจเซ็นทรัลมีผักสดๆของคุณลุงประเสริฐอยู่จริงไหมงั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Tops Market สาขาเซ็นทรัลนครศรีธรรมราชครับมาดูกันว่าที่นี่มีวัตถุดิบอะไรน่าสนใจบ้างครับผม ไปเลย ครับและนี่ก็คือสุดยอดวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนั่นก็คือส้มโอทับทิมสยามครับผมถือว่าเป็น GI ของจังหวัดด้วยนะครับแน่นอนที่ Tops Market จัดมาแล้วคัดมาแล้วหวานทุกลูกครับผมแล้วมาถึงโซนตรงนี้ครับตรงนี้เป็นพวกผลไม้ มะม่วงแก้วขมิ้นผลไม้แปรรูปแก้วมังกรนะครับมีหมดเลยตรงนี้ที่อยู่กัน และแตงโมครับมีแตงโมให้เลือกเยอะมาก โอ้แตงโมสีเหลืองดูสิคุณผู้ชมดูสีสิ โอ้สวยน่ากินมากนะครับเห็นแล้วหิวเลย สินค้าทุกอย่างคัดคุณภาพมาแล้วคุณสามารถมาเลือกซื้อได้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นผักผลไม้สดๆนะครับผมมีให้เลือกเยอะเลยทีเดียวแต่เราไปหากันดีกว่าว่าผักของคุณลุงประเสริฐเขาบอกว่าคุณลุงประเสริฐขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้มุกนะเป็นเรื่องจริงลองมาถามพนักงานที่นี่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งผักทุกวันแล้วผักของคุณลุงประเสริฐอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับและนี่ครับผมผักสดๆนะครับจากชาวบ้านจากสวนคุณลุงประเสริฐแล้วก็ชาวบ้านอีกมากมายในจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมกันอยู่ที่นี่แล้วคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดอันนี้เป็นคูนบางคนเรียกคูนบางคนเรียกอ้อดิบก็แล้วแต่นี่ก็หายากทำแกงเหลืองหรือแกงส้มอร่อยมากๆแต่นี่ครับคุณผู้ชมใบเหลียงสดมากแล้วถ้ามาถึงภาคใต้มาได้กินใบเหลียงมันเหมือนมาไม่ถึงจริงๆนี่สดๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหไม่ต้องไปหาซื้อเขาจัดมาให้แล้วนี่สละอินโด นี่นะครับไม่ต้องไปกินของนอกแล้วบ้านเราปลูกได้แล้วนี่เกษตรกรทางภาคใต้เราปลูกได้แล้วนี่คือสละอินโดครับสวยๆมีทั้งแบบแกะแล้วแล้วแบบนี้ด้วยโอ้โหคุณผู้ชมบอกแล้วว่าผักที่นี่สดจริงสดเหมือนมาจากสวนเลยใช่ไหมคุณลุง
ครับมาจากทั่วเลย
เราไม่ได้นัดกันมานะนี่ผมมาเจอคุณลุงโดยบังเอิญนะปกติคุณลุงมาส่งทุกวันไหม
ทุกวันครับ
คุณลุงก็จะมาส่งผักสดๆที่ Tops Market ทุกวันนะครับผมเพราะฉะนั้นผักที่นี่สดแล้วก็ใหม่จริงๆและนี่ครับผักกาดขาวใหญ่ที่เราตามหาจากคุณลุงประเสริฐครับผม เป็นภาพที่น่ารักและประทับใจมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับตลาดจริงใจขอบคุณจริงครับ Tops Market และเซ็นทรัล Food ฮอลล์ ที่สนับสนุนชุมชนแบบนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เลยครับผมสุดยอดนะลุงยกนิ้วให้กล้องหน่อย และนี่แหละครับผักสดๆจากสวนนะครับที่ปลูกด้วยความจริงใจเพื่อส่งต่อให้คุณผู้ชมรับประกันคุณภาพแล้วแน่นอนนะครับที่ตลาดจริงใจแล้วก็ที่ Tops Market มีวัตถุดิบดีๆแบบนี้รอคุณอยู่แน่นอนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องเซ็นทรัล Food ทีวีแล้วก็รายการ Tops Book อร่อยปักหมุดด้วยมาดูกันว่าในตอนต่อไปผมจะพาไปตามหาสุดยอดวัตถุดิบที่ไหนกันอีกแต่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ คุณลุงสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันหน่อย1 2 3สวัสดีครับ บ๊ายบายด้วย